บอดมาครับบอดมาเป็ดสองตัว เห็นบอกขาจะได้อยู่นะ รวมเป็ดสองตัวบอดมาทั้งที่ สองตัวสองตัว อันนี้ก่อนอำเป็ดน้ำกัน ชำเละแล้วทุกคน
ยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสาม
สูตรใหม่นะ สูตรใหม่ลาบเป็ดจะมีลวกเอาเด้อทุกคนจะมาย่างเอา จะมาย่างเอา ย่างพอมันหมาดพอให้มัน เหมือนน้ำตกอ่ะ เนี่ย ที่บ้านเรากินแบบเนี้ยเห็นไหม เขาจะไม่ลวกนะครับลาบเป็ดที่นี่เขาจะ ย่างเอา
ก็อีโปโป
โอ้โหมันตอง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 ย้อยแล้วพี่น้องเอ้ยดูดิน้ำตกจริงๆ ดูดิ สูตรนี้ลองทำดูเด้อทุกคนเด้อลองทำดู บอกไปเลยบอกสูตร บนอ่ะ ว้าว
เอาในรถไหน จ้า
นี่ ลาบเป็ดน้ำตกเนี่ย
ออกบอลลิงแล้วเล่นสองคนก็ได้
สูตรครับสูตรทางบ้านผม
มาดูดูไว้ ฮะ แดงนะน้าก็รู้
อือหือนี่ทุกคนย่างมาเป็นน้ำตกไหมเนี่ย ดูแม่ครัว วนอยู่กับช้าง นี่ย่างเป็นน้ำตกนี่เห็นปะ เป็นน้ำตกครับเนี่ย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยนะจ๊ะนะ โอ้น้าลืม
อันนี้คือกับแกมครับ ตัวเนี้ย
เป็นเครื่องให้เรากระโดดมาเรือแบบ
กากาเวอรี่ กากา
ฝนก็จะตกตอนนี้โอ้หนักเลย
ไปแบบไปดู
เวอรี่พูกากาเวอรี่พูกากา
เออเปลี่ยนเรือเปลี่ยนเรือเพลงอ่ะ อีแบบหมวกกระชับไอ้แย่หลังไว้อาบไหน
ให้แจ๊กิมให้โอ้ ยาม
อยากไปตัวใจนะแกพร้อมหัวผมวงไหน
อู้
เราหัวกินแล้วเจ๊
ยามเชียร์แมนยูหรือลิเวอร์พูล
โอเคมาก็ให้จะเบิร์ดโทรศัพท์มันลืม
ยามเอาแมนยูหรือลิเวอร์พูล
ให้ดู
อ๋อเดี๋ยวรักตัวดู
เดี๋ยวกูชัดแล้วดูกูดัง โน่นฮะ
นี่หนักลงลง
ตัดดูเขาก็เบิ้ลก็ตัด
ว่าโดนวิจารตาหายโอ้ย
เอา ยงลิงยงไม่ไป ไอ้กลงลงน่ะดู
ร้านแกลาโกลาเปเนี่ยโอ้สิสั่งลาโกใส่
โอ้ยลาบเป็ดมีความสุข ไฟดับพี่น้องเอ้ยทุกคน
ไปเรียกเดี๋ยวละปานเราต้องละถึงไปสามสิบนี่กี่จ้างเนาะสามสิบห้าสิบบาท
ดูลูกหลานกินมีความสุขไหมบ้านหลังนี้
กันนี้อ้ามพี่ดาผัก
ไฟดับ
ยังไม่เจ้า
ก้อยพักมา
เออ
แกไหมเหรอ
ดูดักจีปางโกม
มิกแอบพักมาได้เดี๋ยวดูเนอะ
จ่าไว้ด้วยกันดูแซงกันเจ้าต้นอู้
โอ้
ตอนนั้นเจ้าใส่มือซ้ายไอ้เอ้ย ยาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็ชอบยาเด้อยาแล้วก็ลบจีเด้อ
จ่าไว้ด้วยกันเจ้าแล้วคุยจะคุยกันคุย เจ้ามาพระเมียบุญ
น่าก็บอกคือจะไว้กระเดา
ยกนิ้วยกโป้ยกโป้ยกโป้มากันยกโป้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 
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า
เออเอาเงินไปโรงเรียนค่ะบอกว่าดิ
เอาเงินไปโรงเรียนค่ะ
ค่ารถไม่มีรถรับส่งโรงเรียน
ค่ะรถไม่มีรถรับส่ง
ยกโป้พ่อยกโป้
ไฟดับทุกคนเอ้ยพี่น้องกูนะ
ยกโป้
ใช้ไฟรถเอาใช้แสง
โอ้ยตกใจ
ไฟดับอื้อหือ
ตักข้าวให้ลูกปื้อ
ไปนี่เหรอ
บ่น่ะ